ที่ใดที่ไม่มีสี หมายถึงพระแม่อัฏฐลักษมีที่นั่นก็ไม่เจริญ ซึ่งพระแม่อัฏฐลักษมีทั้ง 8 นั้น ก็คือพระแม่อาทิมหาลักษมี หมายถึงเทวีแห่งความโชคดี ด้วยบารมีของพระแม่ มนุษย์จึงได้รับความโชคดี พระแม่อัฏฐลักษมีองค์ที่สองคือ พระแม่ธัญลักษมี เป็นเทวีแห่งพืชพันธุ์และธัญญาหาร ผู้ใดที่บูชาพระแม่ธัญลักษมี ชีวิตจะอุดมสมบูรณ์ หมายถึงจะมีธัญญาหารไม่ขาดแคลน ปางที่สาม พระแม่ไตรยลักษมี ที่ผู้รู้จักกันในนามวีระลักษมีด้วย เป็นเทวีแห่งความกล้าหาญและพลัง เพราะนางประทานพลังและความกล้าหาญในการรบ ผู้ใดได้รับพรจากพระแม่ พวกเราก็จะประสบความสำเร็จในการเผชิญหน้ากับทุกปัญหา ปางที่สี่ พระแม่คชลักษมี ผู้ประทานความมั่งคั่งสมบูรณ์ที่ได้รับจากสรรพสัตว์ และด้วยบารมีของพระแม่ จึงทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ปางที่ห้าก็คือ พระแม่สันตนลักษมี ด้วยบารมีของพระแม่ทำให้มีลูกหลานสืบสกุล หากครอบครัวใดที่ไม่มีทายาท ก็สามารถขอพรพระแม่เพื่อให้มีความสุขจากลูกหลานด้วย หากไม่ได้รับพรจากพระแม่ ถึงแม้จะมีทายาท แต่ก็หาได้มีความสุขไม่ ปางที่หกของพระแม่ พระแม่วิชัยลักษมี พรของพระแม่ไม่เพียงแค่ชนะการศึก แต่หมายถึงจะสามารถเอาชนะปัญหาต่างๆ ในชีวิตคนเราด้วย และปางที่เจ็ดก็คือ พระแม่วิทยาลักษมี เป็นพระแม่แห่งศาสตร์และความรู้ ด้วยพรของพระแม่ เราจะไม่มีเพียงความรู้ทางศาสตร์และทางศิลป์ แต่ว่าพวกเราจะมีความรู้ในการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมอีกด้วย และพระแม่ลักษมีปางที่แปด พระแม่ธนลักษมี หากได้พรของพระแม่ ก็จะมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทอง